โจอี้บอยไม่ทน เคลื่อนไหวหลังคนไทยไปติดตม.เกาหลีทั้งที่ขอวีซ่าแล้ว เรียกได้ว่าก็ต้องยอมรับว่ามีทั้งคนหลบหนีไปทำงาน และมีทั้งคนไปเที่ยวจริงๆสำหรับประเทศเกาหลี แต่ก็ดูเหมือนจะเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆสำหรับตม.ที่ไม่ปล่อยผ่านง่ายๆ หลังหลายคนถูกตม.เกาหลีใต้ปฏิเสธให้เข้าประเทศ หรือโดนตม.กักไว้แล้วส่งกลับไทยทำให้เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา ล่าสุดโจอี้บอยแรปเปอร์ชื่อดังโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวระบุว่า เรื่องเข้าเมืองเกาหลีน่าจะให้ยื่นขอวีซ่าแล้ว จะให้ไปไม่ไปบอกมาเลยไม่ดีกว่าหรอครับ นอกจากเสียเงินเสียทอง ที่เก็บซื้อตั๋วบิน หวังจะไปเที่ยวเมืองในฝัน แล้วต้องถูกกักตัวและส่งกลับ มันเสียความรู้สึกมากๆเลยนะนั่น บอกมาตั้งแต่ขออนุญาตที่นี่ไปเลย จะให้ไปไม่ให้ไป ติดขัดตรงไหนจะได้หาเอกสารอะไรมายืนยันให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปแล้วถูกกักตัวเหมือนทำอะไรผิด พยายามช่วยหาทางออกเถอะ ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่า ต่อให้มีวีซ่าแล้ว ถ้าตม.ประเทศนั้นไม่ให้เข้า เขาก็ปฏิเสธการเข้าประเทศได้อยู่ดี โจอี้บอยจึงตอบว่า นี่คือความผิดพลาดในการสื่อสารของระบบการทำงานไหมนะ ที่ควรจะตรวจให้จบตั้งแต่ด่านแรกไปเลย